สวัสดีครับผมจากร้าน LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะครับตัว Fortuner Legender นะครับผมเป็น Fortuner GR ใหม่นะครับมาในสีแดงนะฮะแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้จะใช้คำว่าแปลงก็ไม่ได้นะครับผมเป็นการเปลี่ยนอะไหล่มากกว่านะครับผมตัวนี้ใช้ไฟเดิมกันชนเดิมนะครับผมด้านหน้านะฮะเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวเบ้าไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวช่องลมและลิ้นด้านล่างนั่นเองนะครับผม ส่วนกันชนนะฮะเป็น part อะไหล่เดิมของ ตัว Legender นั่นเองนะครับ ถ้าจากตัว Legender มาเป็น GR นะฮะ ตัวนี้จะมีค่าใช้จ่ายไม่มากนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ขับตัว Fortuner Legender อยู่ก็สามารถมาอัปเกรดเป็น GR แบบนี้ได้เลยนะครับผม ในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้นะครับผม แล้วก็คิ้วล้อนะฮะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะ เป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ นะครับ มือเปิดนะครับ สีแดงนะครับ part แท้นะครับผม สี่ประตูเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับผมจะมาพร้อมกับคิ้วท้ายนะฮะ แล้วก็ตัวอักษร Fortuner ที่เป็นสีแดงนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวกันชนนะฮะด้านหลังใช้เป็นกันชนเดิมของตัว Legender นะครับผม ตัวเปลี่ยนเพิ่มเติมก็จะเป็นตัว ลิ้นด้านล่างนะครับ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัดด้วยสีดำนั่นเองนะฮะ ชิ้นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม เพิ่มเติมสันครีบนะฮะความสปอร์ตเข้ามาในตัวรถด้วยนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับผมก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับผม เป็นของตัว Fortuner GR แท้ๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวหลังคานะครับผม ด้านข้างมาก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับผม สีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ตัวมือเปิดสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม จัดให้หล่อๆนะครับ ท่านใดสนใจที่จะแปลงหน้าหรือว่าอัปเกรดหน้าเป็นแบบ Legender หรือว่า GR แบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม LK ของเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ